สวัสดีเจ้ามาป้ากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า แต่ว่านี่เจ้าที่ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่เจ้าและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สี่สิบเจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรเจ้าที่กลุ่มงานตรวจอากาศดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
ในส่วนของแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นลักษณะของที่เราเห็นนะครับเส้นกู้ที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบนนี้ก็คือลักษณะของร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนนะครับก็ได้พาดผ่านในส่วนของบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับก็ได้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรานะครับก็ทำให้วันนี้เองนะครับภาคเหนือของเราก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ ก็ทำให้นะครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับก็ได้ออกประกาศเตือนนะครับวันนี้เองก็เป็นฉบับที่สามแล้วนะครับเรื่องฝนเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับทั้งนี้ก็ปัจจัยหลักๆก็เป็นร่องมรสุมนะครับที่เฮาหันกะกี้นะครับก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านในส่วนของภาคเหนือของเฮานะครับก็ทำให้ตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับถึงวันที่สิบแปดเนี่ยภาคเหนือของเฮาก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยสีที่เฮาหันเนี่ยสีเหลืองก็จะเป็นฝนตกหนักนะครับแล้วก็หนักมากเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับก็ขอให้ระมัดระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ตัวนะครับแล้วก็เกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันนะครับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเจ้านี้นะครับก็สังเกตเห็นว่าภาคเหนือของเรานะครับก็ค่อนข้างที่จะครึ้มเมฆนะครับแล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นในส่วนของเจ้านี้นะครับโดยเรดาร์ตรวจอากาศของเจียงไฮ้นะครับก็ปะกลุ่มฝนนะครับแถวๆบริเวณพะเยาน่านนะครับก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับการเคลื่อนตัวค่อนข้างช้านะครับก็คาดว่าฝนตกหนักก็ยังคงมีโซนนี้ได้อยู่นะครับ ในส่วนของเรดาร์ลำปูนนะครับก็จะมีปะกลุ่มฝนเดียวกันนะครับกับของเจียงไฮ้นะครับแล้วก็จะมีตอนบนนะครับของเชียงใหม่นะครับแต่ว่าตอนบนนี้ก็จะเริ่มอ่อนลงไปพ่องแล้วก็คาดว่าบ่ายค่ำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวหนักขึ้นนะครับในส่วนของเรดาร์พิษณุโลกนะครับก็ปะกลุ่มฝนแถวนครสวรรค์นะครับเล็กๆน้อยๆอยู่ในส่วนของเจ้านี้นะครับก็คาดว่าบ่ายค่ำก็จะพัฒนาตัวหนักขึ้นเหมือนกันนะครับ ในส่วนของแบบจำลองฝนรวมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้เองก็คงต้องระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนก็ทุกจังหวัดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก็จะเป็นตากกำแพงเพชรนะครับแล้วก็แถวอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับก็คงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ วันพุธนะครับแนวโน้มฝนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ฝนตกหนักก็พื้นที่ที่ตกก็จะหนักขึ้นเหมือนกันนะครับ อุณหภูมินะครับภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ สี่นะครับถึง หก องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองนะครับถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบห้านะครับถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ
สุดท้ายนี้เจ้า ในช่วงนี้ที่ภาคเหนือของเฮาจะมีฝนเพิ่มขึ้นเจ้า และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง จะได้ก็ขอให้ปอแม่พี่น้อง ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะยังให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ตัวนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน